สวัสดีครับ เปิดประชุมนะครับสำหรับในส่วนของพื้นฐานประจำวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมนะครับ ก็เป็นกลุ่มยานยนต์นะครับสอทนะครับ ก็ประกาศตัวเลขรายเดือนของการผลิตรถยนต์นะครับ ในเดือนเมษายนนะครับ ก็ลดลงไป ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เทียบ year on year นะครับ ก็ยังคงเป็นเป็นเหตุผลเดิมก็คือไม่มีผลของโครงการรถยนต์คันแรกเหมือนในปีก่อนนะครับ ก็ส่งผลให้ตั้งแต่ต้นปี สี่ เดือนแรกนะครับ การผลิตนะครับรถยนต์เนี่ยลดลงไป ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เทียบ year on year นะครับ รถยนต์นั่งเนี่ยถือว่าเป็น segment ที่ปรับตัวลดลงมากที่สุดนะครับ ถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ segment หลักอย่างกระบะนะครับ หนึ่ง ตันเนี่ยก็ลดลงเหมือนกันนะครับ แต่ในสัดส่วนที่น้อยกว่าก็คือ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับตลาดรถยนต์ภายในประเทศนะครับ ยอดขายในเดือนเมษายนนะครับ ลดลงไป สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ เทียบ year on year นะครับ เนื่องจาก อย่างที่บอกไม่มีมาตรการกระตุ้นจากภาครัฐออกมานะแล้วก็ความวุ่นวายทางการเมืองก็ยังส่งผลต่อแนวโน้มเศรษฐกิจแล้วก็ความเข้มงวดในเรื่องของการปล่อยสินเชื่อนะครับ ก็ยิ่งไปกดดันการจำหน่ายรถยนต์ในประเทศเพิ่มขึ้นอีกนะก็เลยส่งผลให้ใน สี่ เดือนแรกนะครับ การขายรถยอดขายรถยนต์ในประเทศเนี่ยลดลงไปถึง สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แนวโน้มการผลิตอุตสาหกรรมยานยนต์เนี่ย ที่อ่อนตัวลงนะฮะคาดยังคงกดดันผลการดำเนินงานของกลุ่มยานยนต์ในไตรมาสสองให้ลดลงทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q นะครับ โดยในครึ่งปีหลังนะครับ ก็เชื่อว่าจะทยอยปรับตัวหลังจากสถานการณ์การเมืองคลี่คลายกอบกับแผนการนำเสนอรถยนต์รุ่นใหม่นะฮะก็จะช่วยกระตุ้นตลาดในประเทศ แล้วก็ขยับตัวขึ้นจากภาคการส่งออกด้วยนะครับ แม้แนวโน้มในไตรมาสสองเนี่ยจะไม่โดดเด่นนักนะฮะแต่ด้วยความคาดหวังการฟื้นตัวในครึ่งปีหลังนะฮะก็ส่งผลให้ราคาปัจจุบันของกลุ่มยานยนต์เนี่ยก็มีการปรับตัวขึ้นมาบ้างนะครับ ทางฝ่ายแนะนำลงทุนปกตินะครับ ในกลุ่มของยานยนต์นะครับ โดยตัว แซท กับตัว Stanley เนี่ยเราแนะนำถือนะครับ แซท มองราคาพื้นฐาน สิบหกบาทหกสิบ ส่วน Stanley มองราคาพื้นฐานอยู่ที่ สองร้อยสิบเอ็ด บาทนะครับ แล้วก็แนะนำทยอยขายตัว เอ เอช นะฮะเนื่องจากราคาเนี่ยเหนือราคาพื้นฐานที่เรามองไว้ สิบสี่จุดสองศูนย์ บาทนะครับ ตัว ซี พี เอฟ นะครับ ก็กำไรในไตรมาสหนึ่งเนี่ยก็ออกมาดีกว่าคาดนะครับ มาอยู่ที่ สองพันห้าสิบ ล้านบาทนะครับ การดำเนินงานเนี่ยก็ถือว่าดีขึ้นในทุกธุรกิจนะครับ โดยธุรกิจสัตว์บกในไทยแล้วก็ต่างประเทศดีขึ้นจากราคาขายนะครับ อีกทั้งยังได้รับผลดีจากราคาวัตถุดิบที่ปรับตัวลงนะครับ เมื่อเทียบกับปีที่แล้วด้วยนะครับ ธุรกิจสัตว์น้ำในต่างประเทศมีการฟื้นตัวทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q จากการดำเนินงานที่ดีขึ้นเป็นลำดับนะครับ ก็มีแค่เพียงธุรกิจสัตว์น้ำในไทยนะฮะยังคงขาดทุนเพิ่มขึ้นทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q เนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวในบ้านเรานะครับ ก็ทำให้ผู้ผลิตเนี่ยชะลอการเลี้ยง ส่งผลให้ supply ขาดแคลนนะฮะในขณะที่ราคาวัตถุดิบเนี่ยยังอยู่ในระดับสูงนะครับตัว ซี พี เอฟ เองได้มีการประกาศซื้อเงินลงทุนใน ไคเฟงนะครับจากบุคคลที่เกี่ยวโยงกันนะฮะซึ่ง การซื้อเงินลงทุนในครั้งนี้เนี่ยจะทำให้บริษัทดังกล่าวนะครับ มีสถานะเป็นบริษัทย่อยนะฮะทางอ้อมของ ซี พี เอฟ นะครับเงินลงทุนในครั้งนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสอง ล้านนะครับ บริษัท ดังบริษัทนี้ที่ไปลงทุนเนี่ยเป็นบริษัทที่จัดตั้งในประเทศจีนนะครับประกอบธุรกิจผลิตแล้วก็จำหน่ายอาหารสัตว์นะครับสำหรับการซื้อกิจการดังกล่าวเนี่ยเป็นข้อตกลงนะที่ทำร่วมกันมาตั้งแต่เริ่มแรกนะกับตัว ซี พี พี นะฮะแต่เนื่องจากติดขัดในเรื่องของข้อกำหนดก็เลยทำให้ไม่สามารถซื้อขายได้เสร็จทันนะครับก็เพิ่งจะมาเสร็จเอาในตอนนี้นะครับพร้อมกันนี้เนี่ยก็ได้มีการอนุมัติการขายเงินลงทุนใน รับรับพายนะครับ ในให้แก่บุคคลที่เกี่ยวโยงกันนะฮะ โดยบริษัทนี้เนี่ยจะสิ้นสุดสภาพการเป็นบริษัทย่อยทางอ้อมของ ซี พี เอฟ เช่นกันนะฮะโดยเงินลงทุนของตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่ขายเงินลงทุนในตัวนี้จะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสิบแปด ล้านนะครับเราก็คาดว่าจะมีกำไรจากการขายเงินลงทุนเข้ามาประมาณ หกจุดห้า ล้านเหรียญนะครับที่จะบันทึกเข้ามาในไตรมาสสองนะครับ ตัวบริษัทที่ขายออกนี้นะครับประกอบธุรกิจการลงทุนในจีนนะฮะซึ่งไม่ใช่ธุรกิจหลักที่ทางกลุ่มดำเนินงานอยู่แล้วจึงได้ตัดสินใจขายออกไปนะครับ ในเรื่องของการซื้อแล้วก็การขายคาดว่าจะไม่ส่งผลอย่างมีนัยยะนะฮะต่อการดำเนินงานเนื่องจากว่าธุรกิจสัตว์อาหารสัตว์เนี่ยส่วนใหญ่ได้มีการซื้อมาแล้วตั้งแต่ตอนตอนซื้อ ซี พี พี เช่นกันนะฮะแล้วก็การขายเงินลงทุนก็มีการบันทึกกำไรเข้ามา บันทึกกำไรที่เข้ามาก็ไม่ได้มีนัยยะต่อการดำเนินงานโดยรวมนะครับเพราะเนื่องจากการเป็นการถือในลักษณะของการถืออ้อมนะครับทางฝ่ายยังคาดแนวโน้มในไตรมาสสองจะฟื้นตัวต่อเนื่องนะฮะจากราคาขายที่ดีโดยเฉพาะกลุ่มสัตว์บกนะครับอีกทั้งเริ่มเข้าสู่ฤดูการขายนะครับขณะที่สัตว์น้ำเองก็คาดว่าจะเห็นการฟื้นตัวจากอุปทานที่เพิ่มขึ้นนะแล้วก็ราคาวัตถุดิบที่ปรับตัวลดลงรวมไปถึงการดำเนินงานในต่างประเทศที่ดีขึ้นนะฮะในทิศทางเดียวกันกับการดำเนินงานภายในประเทศนะครับก็ยังหนุนผลการดำเนินงานในปี ห้าเจ็ด นะครับทางฝ่ายก็ยังคงแนะนำซื้อนะครับในตัวของ ซี พี เอฟ นะฮะราคาพื้นฐานอยู่ที่ สามสิบสี่จุดห้าศูนย์ บาทนะครับ
ตัวเดียวอ่ะ
มี ซี พี เอส กับอมตะสองอันนิวที่ผมเก็บ
ซี พี เอ็น นะครับก็ ผลการดำเนินงานนะครับ คิว หนึ่ง นี่เป็นไปตามคาดนะครับ กำไรสุทธิดีขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ แต่ลดลง ดีขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ year on year ลดลง สองเปอร์เซ็นต์ Q on Q มาอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะพัฒนา ห้า โครงการใหม่ในไทย หนึ่ง ในมาเลเซียนะครับ ก็คิดว่าจะทำให้พื้นที่รวมเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ภายในปี ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า เอ่อเป็นผลให้พื้นที่ให้เช่าเนี่ยเพิ่มขึ้นเกือบ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านตารางเมตรภายใน สาม ปีนะครับ แล้วก็จะมีแผนนะครับใช้พื้นที่ส่วนกลางส่วนที่ ส่วนกลางในหลายๆศูนย์ที่ไม่ได้รับผลกระทบทางการเมืองมากขึ้นเพื่อมาชดเชยรายได้ที่จะลดลงจากสถานการณ์ทางการเมืองนะครับ มองว่ารายได้ค่าเช่าปี ห้าเจ็ด นี่ยังเติบโตประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากอัตราการพื้นที่เช่าที่คาดว่าจะสูงขึ้นจากระดับปกตินะครับ ใน คิว สาม นะครับ การให้ส่วนลด เซ็นทรัลเวิลด์ที่ลดลงการปรับค่าเช่าและการใช้พื้นที่ส่วนกลางมากขึ้นนะครับ อย่างไรก็ตามการประกาศใช้กฎอัยการศึกน่าจะมีผลต่อรายได้จากโรงแรมค่าอาหารในไตรมาสสอง แต่คิดว่าน่าจะดีขึ้นในครึ่งปีหลังนะครับ เราคิดว่าก็หุ้นตัวนี้ก็ยังมีอัพไซด์อยู่นะครับ แนะนำทยอยซื้อราคาพื้นฐาน ห้าสิบเอ็ด บาท เอ่อ ตัวต่อไปเป็น Market New นะครับ ก็เป็นตัวอมตะนะครับ ก็ดูแล้ว เอ่อ เมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้เขาก็มี Opportunity Day นะครับ บริษัทนี้ยังไม่มีเป้าขายที่ดินที่ชัดเจนเลยนะครับ คือแปลว่าก็ยังมองธุรกิจเนี่ยยังแย่มากนะครับ เอ่อ ยอดขายที่ดิน คิว หนึ่ง เนี่ยมาแค่ หนึ่งร้อยสิบแปด ไร่นะครับ เอ่อ ลดลงจาก สี่ร้อย ไร่ใน คิว หนึ่ง ปีก่อนนะครับ ก็ เอ่อ บริษัทยังกังวลต่อภาวะการขายที่ดินลูกค้าแน่นอนครับ ต้องชะลอตัวชะลอการลงทุนจากสถานการณ์ทางการเมืองนะครับ บริษัทยังไม่อาจประเมินเป้าหมายที่ดินที่แน่นอนได้นะครับ เพราะฉะนั้นเขายังมองเชิงลบอยู่นะครับ เรามอง ยอดขายที่ดินปีนี้เนี่ย ห้าร้อย ไร่นะครับ จากปีที่แล้วเนี่ย เอ่อ จาก จาก เอ่อ เราจากปีแล้วพันไร่ ซึ่งเราเป็นการปรับลดจากประมาณการเดิม เจ็ดร้อย ไร่นะครับ รายได้ปีนี้ยังพอได้อยู่นะครับ เพราะว่ายังมี backlog เก่ามารอโอนได้นะครับ เอ่อ คิดว่าปีนี้กำไรเนี่ย ในส่วนของรายได้อาจจะทรงตัวแต่ margin อ่อนลงจากต้นทุนค่าแรง เพราะฉะนั้นกำไรจากการดำเนินงานเนี่ยอาจจะลดลงสัก สี่เปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเขาจะต้องไปหารายการพิเศษนะครับ รายการพิเศษการขายโรงงานให้กองทุนเนี่ยก็ยังดำเนินการอย่างต่อเนื่อง ควรจะแล้วเสร็จในครึ่งปีหลัง แต่ก็ต้องอย่าลืมว่ามีหลายบริษัทเหมือนกันนะครับ อยากขายสินทรัพย์ให้กับกองทุน เพราะฉะนั้นก็ต้องรอดูว่าในส่วนนี้เขาจะทำได้สำเร็จหรือเปล่านะครับ เพราะสถานการณ์ของการขายบริษัทที่จะขายสินทรัพย์ให้กองทุนเนี่ยมีเยอะนะครับ แต่คนซื้อนี่อาจจะมีไม่เยอะเท่าไหร่ เพราะฉะนั้น การตัดสินใจ การออกกองทุนเนี่ยไม่แน่ว่าจะสำเร็จได้อย่างง่ายดายนะครับโมเมนตัมการขายที่ดินยังน่าเป็นห่วงกำไรยังอาศัยบุญเก่านะครับจาก backlog เดิมสถานการณ์การขายที่ดินยังแย่ลงนะครับเพราะเพราะตัวนี้เนี่ยเป็นเหมือนกับมีผลกระทบโดยตรงเลยนะครับกับสถานการณ์ทางการเมืองปรับลดเป็นขายทำกำไรราคาพื้นฐาน สิบสาม บาทสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ